How are you? Where do you come from? Can you speak Thai?
คุยกับใครอยู่คะ
คุยกับฝรั่งครับ สวัสดีครับ นี่นะครับ วันหยุดวันนี้นะครับก็มาที่สวนหลังบ้านอีกแล้วนะครับ มาดูต้นฝรั่งนะครับ ฝรั่งพันธุ์ไต้หวันนะครับ ชื่อหงเป่าสือนะครับ ก็จะเป็นฝรั่งที่มีรูปร่างหน้าตาน่ารักนะครับ ข้างนอกเป็นสีเขียว ส่วนผ่าข้างในมาก็จะเป็นสีแดง อันนี้ปลูกไว้ประมาณต้นปีนะครับ ก็ออกลูก น่ารักน่ารักตะมุตะมินะครับ ต้นก็ไม่ค่อยใหญ่นี่นะครับ พอผ่าออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ หน้าตาน่าทานมาก รสชาติก็หวานกรอบนะครับ แนะนำนะครับ ใครที่ชอบทานฝรั่ง แล้วก็ชอบปลูกเองนะครับ ก็ลองซื้อพันธุ์นี้มาปลูกดู